สวัสดีจ้าพระเอกสุดหล่อสวัสดีครับพี่น้อง คิดถึงพี่อาร์ตได้เนาะ คิดถึงค่ะ ส่งกำลังใจให้ทีมงานใจเกินร้อยขอบคุณมากครับลาดกระบังตกหนักมากโอ้สวัสดีน้องข้าวครับ สู้ๆจ้าขอบคุณครับสวัสดีคุณแม่สาวนิตครับ โอเคครับเจอกันหมอชิดนะครับสวัสดีพี่ปานะครับขอบคุณมากๆครับ อยู่ระยองน้ำท่วมว้าว ปราจีนก็ตกแสดงว่ามื้อนี้ตกอยู่สุหม่องสุบ่อนตัวนี้ สวัสดีคุณแม่วัชรีนะครับ พระราม 3กทมตกตั้งแต่5 โมงยังไม่หยุดเลย แสดงว่าพี่น้องอยู่กทมเบิดตัวนี้ ขอให้มีคนมาชมมากๆกำลังใจทำให้กันร้อยกาขอบคุณครับกทมแสดงว่า ส่วนมากมื้อนี้ ทุกพื้นที่ฝนตกนะครับพี่น้องครับมีแต่อยู่แถวนครสวรรค์กำแพงเพชรบ่ตก พี่น้องก็รักษาสุขภาพนะครับ ทางพี่ก็มันแข่งฝนจักหน่อยมื้อสองมื้อสามมื้อ วันนี้ไม่ได้ไปขายบอสแคร์เลยครับเพราะว่าดึกแล้วบางหันไอบอกว่า มันดึกแล้วมื้อนี้ยังไปขาย ตัดผมยังตัดแล้วครับวันนี้ตัดผมมาแล้วนะครับหัวขาวเลยนะครับ เซ็ตผมพร้อม เวทีกำลังจะเสร็จแล้วครับคุณแม่ครับ สู่ขวัญ รับเจ้ากับอ้าย สองคน งานแต่งคนจน ก็มีแต่รอยยิ้มปนน้ำตา ขึ้นแสดงปกติครับพี่น้องครับบัวใหญ่ก็หนักโอ้ รอดูน้องอาร์ตมา LG ค่ะโอเคครับเจอกันนะครับ เจอกันอุดรวันที่5ลูกโอเคครับคุณแม่ครับอุดรก็ได้ยกเลิกเมื่อกี้นี้ ร้อยเอ็ดก็ได้ยกเลิก เครื่องเสียงดังแล้วเด้พี่น้อง ได้ยินตึบๆตึบๆอยู่สวัสดีคุณแม่เจนจีลาครับสวัสดีครับ สู้ๆค่ะลูกขอบคุณคุณแม่ทาปณีครับ ขอให้ปลอดฝนด้วยจ้ะขอบคุณครับ สู้ๆใจเกินร้อย อยู่แล้ว ขอบคุณแม่อุ้มครับ วันนี้ทำการแสดงปกตินะครับพี่น้องครับ พี่น้องศรีสะเกษผู้ใดอยู่ใกล้กะ มาให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้องครับ